เซนมาโพสต์เรียกแรงงานไทยแรงงานเขมรกลับประเทศจะให้ค่าแรงวันละเท่าไหร่400นะครับ ไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนะครับเรียกร้อง <laughs> ไอ้เหี้ยโกหกหน้าด้านๆเลย ทหารเนี่ยทหารเขมรเนี่ย ที่ถือว่า เป็นหน่วยสำคัญที่ฮุนเซนมันเกรงใจที่สุดนะมันยังให้เบี้ยเลี้ยงวันละ10 บาท และประชาชนที่เขาไม่มีอาวุธในมือ และเขาก็ไม่ชอบขี้หน้ามึงอยู่เนี่ย มึงบอกจะให้ค่าแรงเขา400ประเทศไทยเจริญกว่า เขมรยังทำไม่ได้เลย นะยังทำไม่ได้และปัญญาจะทำได้ไอ้หากโกหกหน้าด้านๆแต่ไม่ใช่เขาหลอกครับ เขาหลอกพี่น้องชาวกัมพูชาที่มาทำงานในประเทศไทยซึ่งเขาก็ไม่ค่อยชอบใจอยู่แล้วเขาคงหมั่นไส้อะนะครับ หลอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าแรง400พอพวกนี้กลับประเทศเขาก็จับเกณฑ์เป็นทหาร จับเกณฑ์เป็นทหาร นะครับ จับเกณฑ์เป็นทหาร ใครไม่เป็นประหารก็ โดนลงโทษ น่าสงสาร ประชาชนชาวกัมพูชานะ แม้แต่ทหารเองกินอยู่ ก็แย่เขายากจน แต่ตัวฮุนเซนแม่นแดกแต่ละที คลิปออกมาแถมเมาแผลเลยเมียต้องมาดึงไปกินข้าว มีเบียร์นั่งอยู่ด้วยชีวิตสบายเหลือเกินนะ ไม่ดูความยากไร้ของ ชาวบ้านเลย